ราคาดัชนีก็ขึ้นมา
ใช่
ทองคำเองก็เป็นอีกหนึ่งสินทรัพย์นะคะ ที่ตั้งแต่ปีใหม่ก็ขึ้นโดดเด่นเหมือนกันนะคะ แต่แน่นอนว่าบ้านเราเนี่ยโอ้โห บาทแข็งเหลือเกิน เพราะฉะนั้นเมื่อคูณออกมาเป็นราคาทองไทยเนี่ยก็อาจจะไปไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่นะ ก่อนที่จะไปพูดคุยกับนักวิเคราะห์นะคะเดี๋ยววันนี้เราเช็คราคาทองคำจากสมาคมค้าทองคำกันหน่อยค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะมีการปรับราคาทองคำไปแล้ว 2 รอบนะคุณผู้ชมลงไป 100 ขึ้นมา 50 สุทธิก็คือติดลบไป 50 บาท ทองคำแท่ง 96.5 ขายออก 29,700 รับซื้อ 29,600 บาท ทองรูปพรรณนะคะ ราคาขาย 30,200 บาท รับซื้อที่ 29,061 บาท 72 สตางค์ค่ะ เป็นประจำทุกวันอังคารนะคะ คุณผู้ชมเราจะพูดคุยกันกับคุณศิริลักษณ์ ปโกฏิประภาผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์จากฮั่วเซ่งเฮงโกลด์ฟิวเจอร์สอยู่ในสายเรียบร้อยแล้ว สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณแพรวค่ะ
ประเมินสถานการณ์ราคาทองคำช่วงนี้ไว้ยังไงบ้างคะ
ถ้าเป็นทอง spot นะคะคิดว่าช่วงกลางวันอาจจะแกว่งตัวกรอบแคบนะคะเพราะว่าคืนนี้ 3 ทุ่มเดี๋ยวติดตามประธานเฟดก็มีการกล่าวในการประชุมธนาคารกลางที่สตอกโฮล์มนะคะก็ตลาดคาดหวังท่านจะพูดแนวไหนนะสายเหี่ยวหรือสายที่เป็นพิราบออกมานะคะ ก็คิดว่าน่าจะออกมาในโทนที่สาย ต้องบอกว่าสายพิราบมากขึ้นละกัน นะคะคือทองคำก็ยังถือว่าค่อนข้างจะดูดีนะคะเพราะว่าเมื่อคืนนี้ก็ปรับตัวขึ้นได้อยู่แล้วก็
ค่ะ
สัปดาห์ที่แล้วก็ถือว่าขึ้นมาเป็นติดต่อกันเป็นสัปดาห์ที่3แล้ว ถ้าเราไปดูก็คือปัจจัยหนุนก็คือตัวดอลลาร์อ่อนค่าลง bond yield อเมริกาที่ปรับตัวลดลงตรงนี้สะท้อนอะไรสะท้อนว่าตลาดประเมินว่าเฟดยังไงชะลอขึ้นดอกเบี้ยอยู่แล้วนะคะแล้วก็ประชุมครั้งแรกของปีนี้ก็คงขึ้น 0.25% ดอลลาร์ index นะต่ำที่สุดในรอบ7เดือนนะคะล่าสุดอยู่ประมาณ103จุด เคย high ก็คือประมาณ115จุดในช่วงของปีที่แล้วนะคะ bond yield อเมริกาอายุ10ปีก็ต่ำที่สุดในรอบ3สัปดาห์ลงมา 3.54% ตรงนี้สะท้อนให้เห็นแหละนะคะตลาดมีมุมมองอย่างนั้นเพียงแต่ว่าก็ค่อนข้างที่จะแบบ ไม่ค่อยมั่นใจประธานเฟดจะพูดยังไงนะคะเพราะว่าถ้าเราดูครั้งล่าสุดที่ท่านแถลงในการประชุมเฟดในเดือนธันวาคมนะท่านก็บอกว่า
ค่ะ
ก็คงต้องต่อสู้กับเงินเฟ้อต่อไปนะคะแล้วก็ อาจจะต้องจำเป็นต้องขึ้นดอกเบี้ยมากกว่าที่ประเมินไว้นะคะ
ค่ะ
แต่ว่าณตอนนี้สถานการณ์อาจจะเปลี่ยนไปแล้วท่านก็คงจะเริ่มมองแล้วเศรษฐกิจอเมริกาจะ สู่ภาวะถดถอยหรือเปล่าเพราะว่าวันศุกร์เนี่ยเห็นตัวเลขแล้วนะคะภาคการบริการเนี่ยดัชนี ISM ภาคการบริการของอเมริกานะต่ำกว่า50จุด นะคะต่ำกว่า50จุดก็แสดงถึงว่าภาคการบริการหดตัว เพราะว่าภาคการบริการเนี่ยเป็นส่วนขับเคลื่อนเศรษฐกิจนะคะอย่างคาดหวังว่าท่านจะออกมาพูดในโทนที่ค่อนข้างจะสอบลงว่าจะชะลอการขึ้นดอกเบี้ยนะคะทองคำก็ยังมีโอกาสหนุนว่าจะขึ้นได้ต่อ นะคะแล้วก็
อืม
ขึ้นได้แค่ไหนก็ 1,880 ดอลลาร์เมื่อคืนพยายามขึ้นไปทดสอบอยู่
ค่ะ
ยังไม่สามารถผ่านขึ้นไปได้แต่ก็คาดหวังนะคะว่า 1,880 น่าจะผ่านขึ้นไปได้แล้วอาจจะเห็นประมาณ 1,890 ดอลลาร์แล้วดีที่สุด
1,900 เลยไหมคะ
สัปดาห์นี้อาจจะเห็น 1,900 ดอลลาร์มีให้เห็นค่ะ
อ๋อ ส่วนหนึ่งเราต้องรอดูตัวเลข CPI ประกอบด้วยไหมคะพี่เก๋คะ
ใช่นักลงทุนก็แบบ รอดูเหมือนกันนะคะวันพฤหัส จะมีตัวเลข CPI นะคะก็
อืม
ผ่านจุดสูงสุดไปแล้วแหละนะคะพูดอยู่ย้ำอยู่เสมอแล้วเดือนมิถุนายนปีที่แล้วเนี่ยพีคไปแล้ว
ค่ะ
9.1% นะคะเราก็ตลาดแค่รอดูแหละนะคะว่าจะออกมาเป็นยังไงนะคะว่าจะออกมาสูงกว่าหรือต่ำกว่าที่ตลาดประเมินไว้ซึ่งรอบนี้ตลาดก็มีการประเมินนะคะว่าก็คงจะแบบเพิ่มขึ้นในลักษณะที่ชะลอตัวลง
อืม
นะคะก็คงอาจจะเพิ่มขึ้น น่าจะ 7% ได้นะคะน่าจะ 7% ก็ พี่เก๋ให้ข้อมูลอย่างนี้แล้วกันคือ2
ค่ะ
เดือนที่ผ่านมาเดือน 10 เดือน 11เนี่ยออกมาต่ำกว่าที่ตลาดประเมินไว้ นะคะก็เลยทำให้ทองขึ้นได้รอบนี้ก็คงลุ้นอย่างเดียวว่าจะออกมาต่ำกว่าที่ตลาดประเมินไว้หรือเปล่า นะคะมันแรงกดดันเรื่องเงินเฟ้อของอเมริกาเริ่มลดลงเรื่อยๆ
ค่ะ
นะคะทางด้านตัวต้นทุนด้านแรงงานก็เริ่มลดลงที่เราเห็นตัวการจ้างงาน ตัวเฉลี่ยต่อชั่วโมงนะคะที่ต่ำกว่าที่ประเมินไว้ค่ะ
แบบนี้ในแง่กลยุทธ์หรือคำแนะนำนักลงทุนในทองคำเนี่ยพี่เก๋แนะนำยังไงดีคะ
ย่อตัวลงมาซื้อได้นะคะย่อตัวลงมาซื้อได้ถามว่าก็ที่เท่าไหร่ถ้าเป็นทองสปอตก็ประมาณ
อืม
1,850 1,860 ซื้อได้ เพียงแต่จะมีเรื่องเงินบาทที่แนวโน้มปีนี้ยังไงแข็งค่าขึ้นอย่างต่อเนื่องแน่นอนนะคะเราเห็นแล้วนะคะเม็ดเงินฟันโฟจาก ต่างประเทศไหลเข้าตลาดหุ้นแค่อาทิตย์เดียวเนี่ยนะคะปาเข้าไปก็
ค่ะ
11,000 ล้านเข้าไปแล้ว
อืม
นะคะเราก็ทำยังไงดีถ้าซื้อไว้ก็คงจะต้องป้องกันความเสี่ยง ใช้ USD Future ในตลาด TFEX นะคะคือเวลาเราเข้าไปซื้อราคาทองนะคะไม่ว่าจะเป็น Gold Future หรือว่าตัวทองแท่งก็ตามเนี่ย
อืม
ควบคู่ไปกับการ short USD Future นะคะตอนที่เราขายเราก็ควบคู่กันไปเลยขายทองแล้วก็ปิด
อืม
position ตอนที่เรา short future ไว้พร้อมกันเลยค่ะ
ค่ะได้เลยค่ะวันนี้ขอบคุณมากๆเลยสำหรับข้อมูลและคำแนะนำนะคะ
ค่ะค่ะยินดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคำแนะนำคือได้เห็นราคาทองคำย่อตัวลงมาสามารถทยอยเข้าไปซื้อได้นะคะแถวๆแนวรับ 1,850 เหรียญจนถึง 1,860 เหรียญคืนนี้จับตาการกล่าวสุนทรพจน์ของเจอโรม พาวเวลว่าจะส่งสัญญาณเรื่องของดอกเบี้ยอย่างไรบ้างเพราะน่าจะมีผลต่อการเคลื่อนไหวของราคาทองคำที่เป็นสปอตโกอยู่ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN ชั่วโมงทำเงินนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ทุกแพลตฟอร์มออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 ค่ะ จะได้ไม่พลาดรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยละค่ะ